เชื่อว่าหลายคนน่าจะสัมผัสกับตัวละครใหม่อย่างน้อง Escoffier กันไปบ้างแล้วนะครับ เป็นไงบ้างทุกคนน้องเก่งถูกใจกันไหม ส่วนตัวชอบน้องมากนะครับ แต่ก็น่าจะมีอีกไม่น้อยเลยที่ลังเล เพราะว่าตัวละครที่จะมาในเวอร์ชั่นใหม่อย่าง Skirk ยังไงของมันก็ต้องมีจริงๆ แต่เอาเป็นว่าเรื่องของ Skirk เนี่ยเป็นเรื่องของอนาคต ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตู้กาชาในเวอร์ชัน ห้าจุดหก นี้กันนะครับว่าแต่ละตัวละคร อาวุธแต่ละชิ้นทำอะไรได้บ้าง มีความน่าเปิดมากน้อยแค่ไหน ใครลังเลไม่รู้ว่าจะเปิดดีไหม ติดตามรายละเอียดต่างๆได้ในคลิปนี้เลยครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี สอง โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ สอง เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook Line หรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปตัวละครใหม่ในเวอร์ชันนี้มี สอง ตัวละครด้วยกันนะครับ ตัวละครแรก Escoffier หรือว่า Escoffier ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะออกเสียงกัน เป็นตัวละคร ห้า ดาว แล้วก็อีกตัวคือ อีฟานะครับ อันนี้เป็นตัวละคร สี่ ดาว Escoffier เป็นตัวละคร ห้า ดาวธาตุน้ำแข็งใช้หอกเป็นอาวุธ ในเลเวล เก้าสิบ ไปเติบโตเป็นอัตราคี ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมของ Escoffier นะครับ คือเป็นตัวละครซัพพอร์ตที่สามารถลดต้านทานธาตุน้ำและธาตุน้ำแข็งได้สูงสุด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เยอะมาก ใครคิดว่าตัวละครนี้จะโกงเกินไปไหมก็ไม่นะครับ พอแลกมาด้วยการจัดทีมที่เฉพาะทางแทน เนื่องจากในพรสวรรค์ติดตัวนะครับ เมื่อในทีมมีตัวละครธาตุน้ำหรือธาตุน้ำแข็ง หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ตัว เมื่อสกิลธาตุหรือท่าไม้ตายของ Escoffier โจมตีโดนศัตรูจะทำให้ความต้านทานธาตุน้ำและธาตุน้ำแข็งของศัตรูลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับเป็นเวลา สิบสอง วินาที จะเห็นเลยว่ากึ่งบังคับให้เล่นแค่ธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้สนใจในปฏิกิริยาแช่แข็งหรือว่าน้ำกับน้ำแข็งเลยเนี่ย ก็ยังสามารถเอาไปเล่นกับธาตุอื่นๆได้เหมือนกัน เพียงแต่ก็จะลดต้านทานได้แค่ธาตุน้ำหรือว่าธาตุน้ำแข็งอยู่ดี ยังไงทางเราก็แนะนำให้เล่นทีมเฉพาะทางอย่างธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าจะได้ดึงประสิทธิภาพของตัว Escoffier ออกมาให้ได้สูงสุด นอกจากนั้นยังสามารถฮิลตัวละครอื่นในทีมได้ในครั้งเดียว แถมยังทำ damage ได้แรงกว่า ดี พี เอส บางตัวอีกด้วย นับเป็นตัวละครซัพพอร์ต gen ใหม่นะครับ ซัพพอร์ตทีมก็ดี ทำ damage ก็พอได้ เป็นตัวละครที่คนมีในครอบครองจริงๆนะครับวิธีการเล่น Escoffier นะครับ วันนี้ก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่สลับมาเล่น Escoffier นะครับ จากนั้นกดใช้สกิลท่าหรือท่าไม้ตาย จากนั้นก็สลับไปเล่นตัวละครอื่นครับ แค่นี้เลยง่ายมากครับการเล่น Escoffier ส่วนเรื่องการปั้นตัวละครนะครับ สิ่งที่ต้องหากับ Escoffier อะไรก็จะมีพลังโจมตี ฟื้นฟูพลังงานพร้อมกับอัตราคิและความแรงคิ ถามว่าเป็น ซัพพอร์ตทำไมต้องหาอัตราคิความแรงคิด้วย อย่างที่พูดไปในหัวข้อก่อนนี้นะครับว่า Escoffier สามารถทำ damage ได้ด้วย แต่ถึงจะแรงกว่า DPS บางตัว แต่ก็ไม่ถึงกับทำ damage ได้แรง จนสามารถเอามาเล่นเป็น damage หลักได้นะครับเว้นแต่เราจะปลดกลุ่มดาวของตัวละครให้สูงขึ้น แต่ก็ไม่แนะนำอยู่ดี เอาเป็นว่า Escoffier นี่ครับเหมาะจะเป็น sup DPS นอกสนามเพียงเท่านั้น ในการปั้นตัวละคร Escoffier นี่ครับนาฬิกาก็จะมีพวกพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือว่าฟื้นฟูพลังงานถ้วยเป็นโบนัส damage น้ำแข็งหรือพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์มงกุฎเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์หรืออัตราคิความแรงคินะครับขาดตรงไหนก็ใส่แบบนั้น ส่วนพวก sub stat นะครับก็จะเป็นฟื้นฟูพลังงานอัตราคิความแรงคิและก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ตามนั้นนะครับในการปั้นตัวละคร ส่วน stat โดยรวมนะครับพลังโจมตีเนี่ยก็ สองพัน หน่วยถึง สองพันสี่ร้อย หน่วยบวกๆนะครับฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ หรือใครกังวลว่าจะรีพลังงานไม่ทันก็ดันไปสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกๆได้เลยนะครับอัตราคิ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ความแรงคิ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ Escoffier นี่ครับโจมตีปกติได้ทั้งหมด สาม ครั้ง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยได้เอา Escoffier ออกมาโจมตีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะมา skill ท่าแล้วก็ท่าไม้ตายเพียงเท่านั้น skill ท่าของ Escoffier นี่ครับสามารถกดได้ สอง แบบ กด หนึ่ง ครั้งจะเป็นการใช้โหมดจัดเก็บอุณหภูมิต่ำและเปิดใช้งานกลไกทำอาหาร พร้อมกับทำ damage น้ำแข็งแบบ เอ โอ อี คอยโจมตีศัตรูอยู่เรื่อยๆนะครับท่านี้หลังจากกดใช้จะสลับไปเล่นตัวละครไหนก็ได้นะครับเป็น damage น้ำแข็งนอกสนามอย่างที่ได้บอกไป แล้วก็ตอนได้ใช้ท่านี้นะครับในโหมดจะเก็บอุณหภูมิต่ำกลไกทำอาหารจะโจมตีเป็นพลังสสารนะครับ แบบกดค้างจะเป็นการใช้โหมดปรุงอาหารด่วนทันใจ โหมดนี้จะทำงานคล้ายกับแบบกดหนึ่งครั้งนะครับ แต่ที่พิเศษเลยคือกลไกทำอาหารจะสามารถดูดซับการโจมตีธาตุได้ เมื่อการโจมตีธาตุดูดซับถึงจุดหนึ่งจะทำให้เราได้รับอาหารแสนอร่อยนะครับ อารมณ์แบบ Escoffier ปรุงอาหารให้เราอะไรทำนองนั้น ซึ่งอาหารนี้นะครับแต่ละสัปดาห์เราจะทำอาหารด้วยวิธีนี้ได้เพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้นจำนวนครั้งในการทำอาหารจะ reset ทุกวันจันทร์ตอนตีสี่ ถ้าไม่ตายนะครับเมื่อกดใช้จะเป็นการทำ damage น้ำแข็งแบบ เอ โอ อี และฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครทั้งหมดในทีม ปริมาณการฟื้นฟูจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของ Escoffier นะครับ ฉะนั้นถ้าอยากให้ Escoffier heal แรงๆ ก็หาพลังโจมตีให้กับ Escoffier ด้วยนะครับ อย่าลืมล่ะ กลุ่มดาวแนะนำของ Escoffier นะครับก็จะมีกลุ่มดาว หนึ่ง สอง และ หก นะครับกลุ่มดาวหนึ่งเมื่อเราจัดทีมแค่ธาตุน้ำหรือธาตุน้ำแข็ง ภายใน สิบห้า วินาทีหลังจากใช้ skill ธาตุหรือว่าท่าไม้ตาย เราจะได้ความแรงคิของ damage น้ำแข็ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เยอะมาก กลุ่มดาวสองหลังจากใช้ skill ธาตุจะรับเอฟเฟกต์เมนูทำสด สิบห้า วิ ในช่วงเวลาต่อเนื่อง Escoffier จะได้ตุนเย็น ห้า stack ในเมื่อเราสลับไปเล่นตัวละครอื่นแล้วทำการโจมตีปกติ ชาร์จโจมตี โจมตีพุ่งจากอากาศ ใช้ skill ธาตุหรือว่าท่าไม้ตาย ทำ damage น้ำแข็งแก่ศัตรูจะใช้ตุนเย็นหนึ่ง stack เพื่อเพิ่ม damage ที่ทำได้ ส องร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของ Escoffier ถ้าเราโจมตีศัตรูแบบหมู่ตุนเย็นที่ถูกใช้จะขึ้นอยู่กับจำนวนของศัตรูที่ถูกโจมตีนะครับ กลุ่มดาวนี้ก็จะช่วยเสริมให้ตัวละครหลักเนี่ยสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ และกลุ่มดาว หก skill ธาตุจะได้รับการเสริมพลัง โดยเมื่อตัวละครในทีมทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตีหรือโจมตีพุ่งจากอากาศโดนศัตรูกลไกทำอาหารจากการใช้งาน skill ธาตุจะปล่อยพาเฟ่เยือกแข็งพิเศษออกมาทำ damage น้ำแข็งแบบ เอ โอ อี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของ Escoffier โดย damage นี้จะนับเป็น damage จาก skill ธาตุนะครับ เกิดเอฟเฟกต์นี้ได้มากสุดถึง หก ครั้งเลยถ้าเกิดว่าใครที่กำลังอยากให้ Escoffier นะครับเป็นตัวซัพพอร์ตธาตุน้ำแข็ง damage นอกสนาม พร้อมกับ heal ที่เก่งแบบก้าวกระโดดเลยนะครับก็แนะนำว่าให้ปลดกลุ่มดาวตามนี้ หนึ่ง สองและหก ถ้าเกิดว่าใครปลดถึงกลุ่มดาวหกนะครับ Escoffier จะกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ช่วยให้ combo น้ำกับน้ำแข็ง หรือว่าการที่เราจะเล่นดีเป็นน้ำแข็งเนี่ยดึงประสิทธิภาพออกมาได้สูงสุดเลยนะครับสรุปคือใครที่กำลังอยากได้ตัวละครที่มาเสริมให้ตัวละครธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งเก่งขึ้น แบบจากหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆ แนะนำ Escoffier เลยนะครับหรือว่าใครจะเปิด Skirk อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องมี Escoffier นะครับเพราะเขาจะได้ใช้ในทีมเดียวกันแน่นอน เปิด Escoffier มายังไงก็คุ้มนะครับและตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวอีฟาอีฟาเป็นตัวละครสีดาวธาตุลมใช้สื่อเวทเป็นอาวุธ ในเลเวลเก้าสิบเติบโตเป็นความชำนาญธาตุเก้าสิบหกหน่วย ภาพรวมของอีฟานะครับคือตัวละครที่ไม่ได้ทำ damage หลัก แต่เป็นตัวละครที่ช่วยให้ปฏิกิริยากระจายและชาร์จไฟฟ้าทำ damage ได้แรงขึ้น อย่างแรกเลยคือเจ้าตัวเป็นตัวละครธาตุลม การใส่ artifact สีลมจะช่วยลดต้านทานธาตุต่างๆได้ประมาณนึง รวมถึงยังช่วยให้ปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าทำ damage ได้แรงขึ้นด้วย เนื่องจากในพรสอนติดตัวนะครับเมื่ออีฟาอยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรีแต่ละหน่วยของค่าวิญญาณราตรีของตัวละครทั้งหมดในทีม จะทำให้อีฟ้าได้รับเอฟเฟกต์ Rescue Essential หนึ่งหน่วย โดยที่เอฟเฟกต์นี้นะครับจะเพิ่ม damage ที่เกิดจากปฏิกิริยากระจายและชาร์จไฟฟ้าของตัวละครในทีมนะครับเอฟเฟกต์ Rescue Essential เก็บได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ทุกๆหนึ่งหน่วยที่อีฟ้ามี จะทำให้ปฏิกิริยากระจายและชาร์จไฟฟ้าทำ damage แรงขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และแม้ว่าชาร์จไฟฟ้าอาจจะไม่ได้น่าเล่นนะครับในเมื่อก่อน แต่ว่าการมาถึงของอีฟ้ามันทำให้น่าเล่นขึ้นมากจริงๆนะครับ ใครที่อยากลองปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าที่ถูก buff จากตัวละครของอีฟ้าก็แนะนำเลยนะครับวิธีการเล่นอีฟ้าก็ง่ายมากเลยนะครับทุกคนเพียงแค่สลับไปใช้ skill ธาตุหรือว่าท่าไม้ตายของตัวละครอื่นในทีมก่อน จากนั้นก็ให้สลับมาเล่นอีฟ้าเป็นตัวละครสุดท้าย กดใช้ skill ธาตุจากนั้นกดโจมตีค้างนะครับแค่นั้นเลยอีฟ้านะครับการโจมตีปกติเนี่ยเราก็จะโจมตีได้ไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะครับคล้ายกับตัวของ Escoffier เมื่อสักครู่นี้เลยเพียงแต่ว่าตัวของอีฟ้านะครับเราจะไม่เน้นการโจมตีปกติสักเท่าไหร่เราจะไปเน้นที่การใช้ skill ธาตุแล้วก็กดชาร์จยิงแทนนั่นเอง skill ธาตุนะครับพอกดแล้วอีฟ้าจะเข้าสู่ฐานะพรวิญญาณราตรีนอกจากความสบายในการเคลื่อนที่นะครับในการเดินทางในนั้นดันแล้ว เราจะได้ค่าวิญญาณราตรีแปดสิบ หน่วยด้วย แล้วก็ในตอนนี้นะครับหากเรากดโจมตีปกติจะเป็นการยิงกระสุนยาลึกลับออกไปทำ damage พร้อมกับ heal ตัวละครทั้งหมดในทีมคล้ายกับการเล่นเชสกานะครับเพียงแต่สามารถ heal ได้ด้วยเอง ถ้าไม่ตายของอีฟ้านะครับพอกดแล้วจะยิงสารสงบใจบำบัดศัตรู ทำ damage ลมแบบ เอ โอ อี ที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรีและเมื่อสารสงบใจบำบัดศัตรูถูกศัตรูที่ติดสถานะธาตุน้ำธาตุไฟธาตุน้ำแข็งและธาตุไฟฟ้าจะมอบเอฟเฟกต์สัญลักษณ์สงบใจให้แก่ศัตรูนะครับโดยที่เอฟเฟกต์นี้จะระเบิดหลังจากผ่านไปสักพักเพราะก็ทำ damage ของธาตุที่ทำการกระจายมอบเอฟเฟกต์นี้ใส่ศัตรูได้มากสุดสี่ตัวเลยนะครับโดยศัตรูจะไม่สามารถอยู่ในสถานะสัญลักษณ์สงบใจของธาตุหลายชนิดพร้อมกันได้กลุ่มดาวแนะนำของอีฟ้านะครับก็จะมี หนึ่ง สอง สี่ และ หก เลยครับแต่หากหาไม่ได้จริงๆแค่ ซี หนึ่ง ก็เล่นได้แล้วนะครับเพราะช่วยให้เพิ่ม damage การกระจายและช่วยให้ทีมทำปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าได้ดีขึ้นแต่ถ้าให้พูดตามตรงผมมองว่ายังไงตัวสี่ดาวถ้าจะปั้นมาเล่นแบบจริงจังยังไงก็ต้องปลดถึง ซี หก เลยนะครับสรุปคือตัวละครนี้นะครับถามว่าเก่งไหมผมว่าก็เก่งประมาณนึงเพราะยังไงก็ไม่ใช่ damage หลักอยู่แล้วเราแค่เอามาเป็นตัวกลางในการทำปฏิกิริยากระจายก็เท่านั้นยิ่งช่วงหลังนะครับเกมได้ปรับให้ตัวละครธาตุลมมีบทบาทมากขึ้นในทีมที่หลากหลายมากขึ้นอย่างการทำปฏิกิริยาในรูปแบบต่างๆนะครับเป็นต้น ตัวละคร rerun และตัวละครสี่ดาว นาเวียเป็นตัวละครห้าดาวธาตุหินใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธในเลเวลเก้าสิบไปเติบโตเป็นความแรงคี แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ภาพรวมของตัวละครนี้นาเวียเป็น ดี พี เอส ธาตุหินนะครับที่ปัจจุบันก็น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆนะครับที่หลายคนเลือกใช้งานในการผ่านคอนเทนต์ในเกมนั่นก็เพราะ damage หลักแสนที่นาเวียสามารถทำได้นะครับแต่วงเล็บว่าถ้าตัวละครมันยอมติด cri ให้เหมือนกันถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์การใช้งานนาเวียมาเนี่ยแม้ damage จะแรงแต่ว่าก็ต้องหวังพึ่งอัตราคริที่สูงประมาณนึงเลยนะครับประมาณนึงในที่นี้คือ เจ็ดสิบ บวกๆแน่นอนนะครับเป็นงั้นเนี่ยโอกาสติด cri น้อยมากและแม้ว่าวิธีการเล่นของนาเวียนะครับจะง่ายแสนง่ายทุกคนเพียงให้กดใช้ skill ธาตุจะกดแบบครั้งเดียวหรือว่ากดชาร์จไว้แล้วค่อยปล่อยก็ได้เหมือนกันแต่ที่เป็นจุดเด่นเลยคือนาเวียจะเล่นกับการเก็บเศษผลึกธาตุต่างๆที่เราออกมาจากศัตรูโดยผลจากปฏิกิริยาตกผลึกทำให้การเล่นทีมนาเวียยังไงต้องมีตัวละครธาตุอื่นอยู่ด้วยนะครับเพื่อให้ตัวเองได้ buff และทำ damage ได้แรงขึ้นในจุดนี้ถ้าใครคิดว่าอยากเล่นธาตุหินจริงๆทางเราอยากแนะนำว่าค่อยๆคิดดีๆนะครับเพราะว่าธาตุนี้มันทำปฏิกิริยาได้แค่ตกผลึกเท่านั้นผสมกับธาตุอะไรไม่ได้เลยเรียกได้ว่าเป็น damage ที่แลกมาด้วยความยากในการเล่นประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับกลุ่มดาวถ้าเปิดของนาเวียนะครับก็จะมี หนึ่ง สอง สี่ และ หก นะครับกลุ่มดาวหนึ่งช่วยฟื้นพลังงานธาตุและลด cooldown ธาตุไม่ตายกลุ่มดาวสองเพิ่มอัตราคีของ skill ธาตุกลุ่มดาวสี่เมื่อธาตุไม่ตายโดนศัตรูจะลดต้านทานธาตุหินลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิและสุดท้ายกลุ่มดาวหกหากชาร์จ skill ธาตุแบบมีผลึกมากกว่า สาม อันผลึกที่เกินกว่านั้นจะเพิ่มความแรงคีของ skill ธาตุ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดเราปั้นตัวละครนี้และมีปัญหาเรื่องอัตราคีการปลดกลุ่มดาวที่สูงขึ้นก็จะเป็นการแก้ปัญหาไปโดยปริยายเองนะครับโดยสรุปคืออย่างที่บอกไปนะครับว่านาเวียเป็น ดี พี เอส ธาตุหินที่เก่งมากๆอีกตัวภายในเกมนี้ณตอนนี้นะครับก็ติดหนึ่งในตัวละครที่ยังไม่โดนตัวละครใหม่มาแย่งพื้นที่ในการเล่นไปถ้าใครอยากลองเล่นก็ตอนนี้แหละครับทุกคนและตัวละครสี่ดาวอีกสองตัวในรอบนี้นะครับก็จะมีโอรอนกับเลล่าโอรอนนะครับเป็นตัวละครสี่ดาวธาตุไฟฟ้าใช้ธนูเป็นอาวุธในเลเวลเก้าสิบไปเติบโตเป็นพลังโจมตี ยี่สิบสี่ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภาพรวมของโอรอนนะครับจะเป็นตัวละครที่มาช่วยให้ปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าน่าเล่นมากขึ้นเพราะว่าจากพรสวรรค์ติดตัวนะครับหลังจากใช้ skill ธาตุเมื่อการโจมตีของตัวละครอื่นๆในทีมที่เป็นธาตุน้ำหรือว่าธาตุไฟฟ้าโจมตีโดนศัตรูโอรอนจะได้รับค่าวิญญาณราตรีห้าหน่วยโดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุดหนึ่งครั้งในทุก ศูนย์จุดสาม วินาทีและภายในช่วงเวลาต่อเนื่องนี้นะครับจะเกิดขึ้นได้มากสุดสิบครั้งค่าวิญญาณราตรีสูงสุดของโอรอนคือแปดสิบหน่วยและเมื่อศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงนะครับได้รับ damage จากปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าหรือว่า damage ที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรีหากโอรอนมีค่าวิญญาณราตรีอย่างน้อยสิบหน่วยโอรอนจะใช้ค่านั้นและเข้าสู่สถานะพรวิญญาณราตรีและทำให้เกิดเอฟเฟกต์ Hyper Sense ทำ damage ไฟฟ้าที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรีให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงสูงสุดสี่ตัวตามพลังโจมตีร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ของโอรอนนับเป็นหนึ่งตัวละครนะครับไปช่วยแปะไฟฟ้าได้แต่อาจจะไม่ถี่มากนะครับกลุ่มดาวแนะนำของโอรอนนะครับก็จะมีกลุ่มดาวหนึ่ง สองและหก แล้วก็สุดท้ายนะครับเลล่าเลล่าเป็นตัวละครสี่ดาวธาตุน้ำแข็งใช้ดาบเป็นอาวุธในเลเวลเก้าสิบไปเติบโตเป็นพลังชีวิต ยี่สิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภาพรวมของเลล่านะครับจะเด่นในเรื่องการสร้างโล่ป้องกัน damage ที่หนาพอสมควรถามว่าหนาพอจะมาเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับไม่ได้แย่เลยเพียงแต่เราต้องทำพลังชีวิตของเลล่าให้เยอะๆเข้าไว้นะครับหากว่าอยากจะใช้งานการป้องกันของน้องถ้าไม่ตายช่วยแปะน้ำแข็งได้นิดหน่อยนะครับกลุ่มดาวแนะนำก็จะมีกลุ่มดาวที่สองแล้วก็กลุ่มดาวที่สี่นะครับถ้าในช่วงกลางเกมนะครับที่ยังไม่มีตัวโล่ดีๆอย่างซีริสามารถใช้เลล่าไปก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าสองตัวละครนี้จะมีความคล้ายกันในเรื่องของการเป็นโล่แต่ถ้าเกิดว่าเราลงลึกไปอีกนิดนึงนะครับสองตัวละครนี้ก็มีจุดที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรอย่างเช่นเรื่องการคำนวณความหนาของโล่นะครับเบลล่าจะคิดความหนาโล่จากพลังชีวิตส่วนเซรีจะคิดจากพลังชีวิตบวกความชำนาญธาตุนั่นเองนะครับทุกคนรวมถึงซีรียังสามารถลดต้านทานได้ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยเอาไว้ในอนาคตนะครับตอนนี้ใช้เลล่าไปก่อนในอนาคตที่ซีรีมาก็ค่อยเปลี่ยนอะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับพูดถึงตัวละครไปหมดแล้วนะครับวันนี้มาที่ตู้กันบ้างดีกว่าทุกคน หอกประจำตัวของ Escoffier Symphony of Sense ในเลเวลเก้าสิบจะมีพลังโจมตี หกร้อยแปด หน่วย และมีออฟรอเป็นความแรงคี หกสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อใส่แล้วนะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ และเมื่อตัวละครได้ใช้อาวุธนี้อยู่ในทีมแต่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมถึงหลังจากทำการรักษา ผู้ใช้อาวุธนี้และตัวละครที่รับการรักษาจะรับเอฟเฟกต์ Sweet Echo ซึ่งจะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที และเอฟเฟกต์ยังเกิดขึ้นได้นะครับแม้ผู้ใช้อาวุธนี้อยู่ในทีมแต่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ ตัวละครที่เหมาะใช้หอกนี้นะครับก็จะมีเอนซานและก็ Escoffier นี่แหละนะครับต่อมานี่ครับดาบใหญ่ประจำตัวนาเวียเวอร์ดิกในเลเวลเก้าสิบจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วย และมีออฟรอเป็นอัตราคี ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อใส่แล้วนะครับพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ และเมื่อตัวละครในทีมได้รับเศษเสี้ยวที่เกิดจากปฏิกิริยาตกผลึกจะมอบตราพันธสัญญาให้แก่ผู้สวมใส่หนึ่งอัน ซึ่งจะทำให้ damage skill ธาตุเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที สามารถ stack ได้สูงสุด สอง stack ตราพันธสัญญาทั้งหมดจะหายไปภายใน ศูนย์จุดสอง วินาที หลังจากผู้สวมใส่ใช้ skill ธาตุทำ damage นั่นเองนะครับ ตัวละครที่เหมาะใช้ดาบนี้นะครับก็จะมีนาเวีย คินิช เจหมิง เปโต โนเอล รวมถึงตัวละครดาบใหญ่ตัวอื่นด้วยนะครับที่ต้องการอัตราคิโอ้สี่ดาวรอบนี้ก็ค่อนข้างมีความงงๆเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงใส่มาแบบนั้น เพราะว่ารอบนี้นะครับอาวุธสี่ดาวเนี่ยเป็นเซตเดียวกันแทบทั้งนั้นเลยทุกคนมีแค่อันเดียวที่ไม่ใช่เซตมันเอฟเฟกก็เลยมีความคล้ายกันค่อนข้างเยอะนะครับเอฟเฟกที่ว่าคือเราต้องได้รับการรักษาหรือว่าทำการรักษาก่อนนะครับถึงจะได้สัญลักษณ์มาธนูใช้เอฟเฟกเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีดาบไปใช้เอฟเฟกเปลี่ยนเป็นความชำนาญธาตุดาบใหญ่ใช้เอฟเฟกเปลี่ยนเป็นฟื้นพลังงานธาตุและหอกจะใช้เอฟเฟกเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีนะครับส่วนสื่อเวทอย่างเหนือวิสิตอันนี้ก็เหมาะจะให้กับ ดี พี เอส ใช้งานอยู่แล้ว ถือว่าเป็นสื่อเวทสี่ดาวที่ยังไงก็ต้องมีไว้ในครอบครองจริงนะครับเพราะว่าได้ใช้หลายตัวละครเลยจากทั้งหมดของตู้กาชาในรอบนี้ ทางช่องของเราให้คะแนนอยู่ที่ แปด เต็ม สิบ นะครับตู้ตัวละครใช้งานได้อาจจะเรียกว่ามีตัวละครใหม่ๆอยู่บ้างทุกคน แต่ว่าตัวละครเก่านี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถ้าเกิดไม่มีตัวละคร gen ใหม่ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวละคร gen ใหม่อยู่แล้วก็ไปใช้ตัวละคร gen ใหม่จะดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องของอาวุธอันนี้มีความงงๆนิดนึง ไม่คิดจะใส่อื่นมาบ้างหรอ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยขอหักไปสองคะแนนแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าอาวุธเนี่ยมันก็คงจะได้เอาไปใช้บ้างแหละนะครับ ไม่ใช่ว่ามาเป็นซีรีส์ของมันเลยแบบนี้นี่ครับ คือตัวเลขมันน้อยไปหน่อยเองทุกคน ส่วนเรื่องของ Escoffier กับนาเวียนะครับ ทั้งสองตัวละครนี้ได้อยู่นะครับในเวอร์ชันปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตเนี่ย Escoffier สามารถต่อยอดได้แน่นอนนะครับ ส่วนด้านของนาเวียถ้าในอนาคตจากนี้ยังไม่มีตัวละครธาตุหิน gen ใหม่มา ถ้าผมไม่คิดว่าก็ได้ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ส่วนตัวละครสี่ดาวที่เหลือนะครับ ตัวละครอย่างอีฟ่าอันนี้ก็เอามาเล่นได้นะครับ โอรอนก็ได้เหมือนกัน เผื่อๆเล่นทีมเดียวกันเลยนะครับ ส่วนเลล่านี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่อย่างที่บอกทุกคน ถ้าเกิดไม่มีซีรีส์ก็เอามาเล่นได้ก่อน ไว้ในอนาคตได้ซีรีส์มาค่อยเปลี่ยนตัวเล่นอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วทุกคนล่ะครับให้คะแนนตู้รอบนี้เท่าไหร่ ทุกคนมีความเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Overtopup ระดับเติมเกมราคาถูกกระโดดกับภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอนนะครับ ทางร้านบริการเติมเงินหลายเกมเลย ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามที่เพจของร้านเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสำหรับนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ